เฮ้ยเอ็งรู้ไหมเนี่ยชอบแมนยูเหรอ ชอบแมนยูเหรอ
อืม ชอบแมนยูเหรอ
รู้ว่าข้างในเขาไม่มีให้ดูอ่ะ
รู้ไหมข้างในเขาไม่มีให้ดู
เขาไม่มีให้ดูนะบอลสดอ่ะ รู้ป่ะเนี่ย
อืมคนสาปส่งเพียบเลยทุกคนเอ้ย
ช่างอุดไม่ได้ยิงนะ
ช่างอุดไม่ได้ยิงนะ
จำไว้ด้วยนะช่างอุดไม่ได้ยิงนะ
จำไว้ด้วยช่างอุดไม่ได้ยิงนะเขาย้ำ
อย่าไปโวยมั่ว
คนด่าเพียบเลยทุกคนเอ้ย โอ้โห โอ้โห
อย่าเข้าไปก็สำนึก
เดี๋ยวเข้าไปก็สำนึกจะสำนึกหรือเปล่าอีกเรื่องนึงนะ
อย่าร้องนะ
อย่าร้องนะ <laughs> เออมีคนส่งคลิปนี้มาให้ผมดูนะทุกคนนะจาก เอฟ ซี ขอบคุณผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับผมก็ไม่รู้ที่มาที่ไปนะว่าคลิปนี้ใครตัดมาแต่ก็ต้องขอบคุณล่วงหน้านะครับแล้วก็ขอบคุณทางไทยรัฐนิวโชว์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้และข้อมูลอื่นๆนะครับแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ติดตามที่ส่งข้อมูลมาให้ทาง inbox นะครับขอบคุณมากๆนะครับ ประเด็นนี้มันสอนอะไรเราทุกคน เด็กๆและเยาวชนฟังให้ดีถึงแม้ว่าน้องแป๊บซี่เนี่ยจะได้รับการยกย่องจากกลุ่มคนหนึ่งนะครับว่าเป็นวีรบุรุษหรืออะไรก็ตามนะ แต่ว่ากลุ่มคนอื่นๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้ happy ด้วยไม่ได้ชื่นชมด้วยนะครับดูจากในคลิปเนี่ยคนอวยพรเพียบเลยนะ <laughs> เนี่ยเสียงมันแทรกอะคนอวยพรเพียบเลยดู spoil คำบรรยายดิ คือแนะนำคนที่กำลังจะเอาน้องแป๊บซี่เป็นเยี่ยงอย่างนะครับถ้าชอบงานบู๊ชอบแบบว่าเอออะไรที่ประมาณนี้ก็แนะนำให้สมัครทหารตำรวจนะครับ สอบเข้าไปให้ได้มีอนาคตแน่นอนครับน้องจะไปรบกับใครที่ภาคใต้หรือจะไปจับโจรก็ยินดีเนี่ยแหละน้องก็จะเป็นฮีโร่ตัวจริงเลยนะเออถ้าทำแบบนั้นน่ะตั้งใจอ่านหนังสือและสอบทหารตำรวจ หรือไปสมัครหลักสูตรเอ่ออะไรดีล่ะศิลปะป้องกันตัวเพื่อพิทักษ์บุคคลสำคัญแบบนั้นก็ดีนะน่าจะเข้าท่า แต่ถ้าน้องแบบว่าตั้งกลุ่มองค์กรแบบนี้มันจะเข้าข่ายอาชญากรนะไม่ดีหรอกพ่อแม่เดือดร้อน ไปดูโฟคิงมาแล้วห้าวก็เข้าใจวัยรุ่นมันห้าว แต่เราต้องห้าวให้ถูกที่ถูกเวลาและไม่เป็นภัยกับใครนะถ้าอยากห้าวเนี่ยก็ต้องสมัครเป็นทหารตำรวจเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เนาะ แล้วก็ไปห้าวกับผู้ร้ายไปห้าวกับคนกระทำความผิดน้องจะเป็นฮีโร่ตัวจริง คนจะสรรเสริญจากใจเลยนะอืมจริงๆ การกระทำของน้องในตอนนี้คนที่สรรเสริญน้องน่ะมันก็เป็นกลุ่ม เล็กๆนะเป็นกลุ่มแบบเพียงคนกลุ่มหนึ่งอะ แต่คนกลุ่มอื่นๆเนี่ยโอ้โหเขาก็ไม่ยินดีด้วยเนาะคนใกล้ตัวผมเนี่ยก็มีจบปทุมวันก็มีนะเขาก็ทำหน้าที่การงานได้ดีเลยทีเดียว เขาไม่เห็นต้องไปทำอะไรแบบน้องเป๊ปซี่เลยอ่ะเขาก็มีหน้าที่การงานที่เจริญเติบโตแล้วก็เป็นใหญ่ด้วยนะ เขาใช้ความรู้ความสามารถในทางวิชาชีพของเขาที่จบจากปทุมวันมา คนรู้จักบางคนหลายๆคนที่เขาจบอุเทนจบปทุมวันจบเทคนิคกรุงเทพหรือจบอาชีวะเนี่ยที่เขาประสบความสำเร็จอย่างสูงเนี่ยก็มีให้เห็นในสังคมเยอะแยะมากมายเลย search Google ก็เจอ แล้วคนที่กำลังจะทำแบบน้องแป๊ปซี่ก็อย่าไปทำเลย กลับตัวกลับใจเถอะนะทุกคน มันไม่ดีหรอกไม่มีความสุขหรอกจริงๆ น้องๆคนไหนที่ไม่มีความสุขเนี่ยก็ลองคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์พี่ดูนะ มีแอปส้มที่แบบว่าเออถูกใจเลย มีโปรโมชั่นเด็ดๆเพียบเลย หรือว่าคลิกที่ตะกร้าสินค้าที่หน้า TikTok พี่ก็ได้ มีสินค้าโปรโมชั่นมากมายเลย เอาไปใช้ซะ ชีวิตจะได้มีความสุขนะน้องนะ ยังอีก ยังไม่คลิกอีก คลิกดูสิ หมายถึงคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์กับคลิกลิงก์ในตะกร้า TikTok เนี่ย ลองกดเข้าไป เออ สุดท้ายพี่อยากฝากเยาวชนเด็กๆนะ จะเอาใครเป็นเยี่ยงอย่างเนี่ย เขาต้องดีกว่าคุณ และโค้ชที่ดีที่สุดเนี่ย ไม่ต้องไปหาใครอื่นไกลเลย ดูพ่อแม่ของเราปรึกษาพ่อแม่นะ เขาคือไลฟ์โค้ชตัวจริงที่ไม่ต้องเสียตังค์ ถ้าน้องยังรักพ่อแม่อยู่ และพ่อแม่ยังรักน้องอยู่อ่ะ นั่นแหละ เข้าหาซะ ไลฟ์โค้ชตัวจริง อยู่ใกล้ตัวไม่ได้เสียตังค์ ย้ำว่าไม่ได้เสียตังค์ ปรึกษาฟรีเลยพ่อแม่น่ะ ความรักอันบริสุทธิ์ของพ่อแม่เขาจะชี้นำแนะแนวแนวทางของน้องเอง เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ และคนที่ผิดพลาดก็ขอให้กลับตัวเป็นคนดีนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบาย